สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมากที่พี่โอจะคุยให้ฟังเนี่ยชื่อเรื่องว่า Laapataa Ladies Laapataa ไม่รู้ว่ามันแปลว่าเป็นชื่อสถานีรถไฟที่เป็น location ในเรื่องนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมีจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดที่เชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างเข้าด้วยกันชื่อสถานีลาพาทาหรือพัทยาหรืออะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่าตัวสะกดที่เป็นชื่อเรื่องเนี่ยมันใช้ตัว A จำนวนไม่เท่ากัน เรื่องนี้สะกดเป็น L A แล้วก็ P A T A แล้วก็มา Ladies แต่เท่าที่พี่โอดูในซับไตเติลเนี่ยเขาขึ้นชื่อว่า Lost Lady คำแปลภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือผู้หญิงที่หายไปปกติหนังอินเดียก็ไม่มีชื่อไทยหรอก แต่ว่าเรื่องราวก็ ไปมุ่งประเด็นที่ผู้หญิงหายไปเป็นหนังตลกและ หนังชีวิตครับ หนังของเรื่องนี้เป็นผลงานจากค่ายอาเมียข่าน อาเมียข่านก็คือพระเอกเรื่อง PK หนังอันดับหนึ่งในดวงใจของพี่โอ เท่านั้นยังไม่พอพี่โออันดับหนึ่งในดวงใจเรื่อง PK แล้วนะ หนังที่ขายดีที่สุดในโลก หนังที่เป็นหนังอินเดียที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกก็คือเรื่องแดงกอลแดงกอลเนี่ยมันไม่ได้ขายดีแบบทั่วโลก แต่ว่ามันไปขายดีที่ประเทศจีน และประเทศจีนเป็นประเทศที่มีประชากรสูงสุดในโลกณเวลานั้นนะครับ แต่ตอนนี้อินเดียสูงสุดแทนที่แล้ว ณเวลานั้นเนี่ยหนังอินเดียเรื่องนี้ดังมากในประเทศจีน ก็เลยทำให้รายได้รวมนั้น เป็นหนังอินเดียที่รายได้รวมสูงที่สุดในโลก และเรื่องแดงกอลน่ะก็เป็นผลงานของค่ายอาเมียข่านอีกเช่นกัน โปรดิวเซอร์ในเรื่องแดงกอลคือคุณการันราโอเนี่ยพี่โอไม่แน่ใจว่าจำชื่อถูกหรือผิดนะ ก็เป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องที่เราจะคุยเรื่องนี้เรื่อง Laapataa Ladies นี้ แล้วผลงานออกมาแบบ สมบูรณ์แบบมาก เราก็รู้ว่าหนังของอาเมียข่าน อาเมียข่านเขาเป็นโปรดิวเซอร์เขาไม่ได้แสดงเรื่องนี้เลยนะ เดิมทีแล้วเขาตั้งใจว่าจะแสดงเองนะครับแบบลาซิงจัดด้าแหละ แต่นั้นพี่โอว่า <laughs> ถ้าเปลี่ยนตัวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดังกว่านี้หรือเปล่าลาซิงจัดด้าก็คือไม่ประสบความสำเร็จทางด้านรายได้นะครับ แต่เรื่องที่ทำรายได้สูงสุดนั่นก็คือ PK แล้วก็ดานกอนะทำให้อาเมียข่านเป็นโปรดิวเซอร์ที่ค่อนข้างแข็งแรงในอุตสาหกรรมภาพยนตร์อินเดีย และเรื่องนี้เป็นผลงานหนึ่งของเขา พี่โอดูแล้วเนี่ยพี่โอดูเพราะว่าอยากดูผลงานของค่ายนี้เหมือนกับหลายๆคนที่รัก A24 Ghibli GDH อะไรประมาณนี้เลยนะครับ ก็ผลงานของค่ายนี้รับรองดีแน่นอน แล้วถ้าเราสังเกตว่างานใน PK และในลาซิงจัดด้าเนี่ย มันจะเป็นเรื่อง ที่ดูแล้วเบาสบายคือผ่อนคลายเหมือนหนังตลกแต่เป็นหนังตลกที่แฝงความรู้แฝงปรัชญาแฝงแนวคิดที่ซีเรียสจริงจังมากประเด็นสำคัญประเด็นที่แรงจัดๆของอินเดียอย่างเช่นความขัดแย้งทางศาสนาความขัดแย้งทางเชื้อชาติวัฒนธรรมความเชื่อประเพณีเรื่องนี้ก็เช่นกันครับเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อประเพณี ที่มีมาแต่โบราณทำให้เกิดเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์ขึ้นอย่างที่คาดเดาไม่ได้ มันมีสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ในเรื่องนี้จำนวนมากมากพี่โอพอใจมากเสียดายนะหนังไม่ได้ยาวมากนะครับหนังเรื่องนี้มีความยาวเพียงแค่2ชั่วโมง2นาทีแต่ว่ามันก็รู้สึกค่อนข้างเต็มอิ่มพอใช้ได้เหมือนกันนะ เป็นหนังที่ถ้าเราดูในโรงเนี่ยมันไม่มีการแบ่งครึ่งเหมือนอย่างหนังอินเดียเรื่องอื่นนะครับปกติแล้วสุขุมวิทกับพระราม3นี่จะมีการแบ่งครึ่งเรื่องนี้ฉายเพียงแค่3สาขาเท่านั้นเมื่อวานนี้พี่โอคุยเรื่องแม่นุนแม่นุนฉายไป5สาขาวันละ15รอบเรื่องนี้น้อยกว่าครับเรื่องนี้ฉายเพียงแค่3สาขาคือสุขุมวิท ไอคอนสยามและ พัทยาฉาย2รอบสุขุมวิทกับไอคอนอย่างละรอบรอบ 2 ทุ่ม ราคาบัตร280 บาทใช้ M-Pass ไม่ได้นะครับก็เลยกะว่าที่พี่โอรีบทำคลิปคุยเรื่องนี้เนื่องจากว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านตัดสินใจว่าจะไม่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะแต่ว่าพี่โอรีบทำก็เพราะว่าอยากจะให้ดูจริงๆ สาเหตุที่คุณผู้ชมไม่อยากจะดูเพราะว่าหนังฉายแต่รอบดึกนะครับ มันไม่สะดวกในการเดินทางแต่พี่โอจะมาสนับสนุนว่าหนังเรื่องนี้คือหนังที่ดีมากๆดีพอที่ อยากจะอยู่ดึกอยู่ดึกก็เต็มอิ่มคือยอมกลับบ้านลำบากสักวันหนึ่งแล้วดูนะครับก็รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน หรือรอใน Netflix เพราะว่าพี่โอเห็นในไตเติ้ลขึ้นแล้วว่าเรื่องนี้มี streaming partner คือ Netflix ก็รอได้นะครับน่าจะ3เดือน6เดือนอะไรก็ว่าไป เป็นหนังที่ควรค่าแก่การดูจริงๆนะครับถ้าได้ดูในโรงภาพยนตร์ก็ เชิญมาดูเถอะแต่ถ้าไม่มีโอกาสก็รอ Netflix แต่ว่าต้องมีสมาธิสูงนะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่หนังตลกเอาฮาเฉยๆเราก็รู้ว่า ใน PK ในลาซิงจัดด้าเนี่ยพี่โอในโรงภาพยนตร์ในประเทศไทยฉาย2เรื่องนี้ที่ชัดเจนนะครับที่คนส่วนใหญ่ได้ดูในโรงประเทศไทย เขาเสียดสีเรื่องความเชื่อประเพณีโบราณอันนี้ก็เหมือนกัน ผู้หญิง2คน บนรถไฟเจ้าสาวที่เพิ่งแต่งงานใหม่ๆคือมันมีประเพณีที่กล่าวในเรื่องนี้ที่ผู้หญิงต้องสู่ขอผู้ชายด้วยนะผู้ชายกับผู้หญิงอยู่คนละที่คนละทางงานดูตัวคลุมถุงชนอะไรประมาณนี้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในหนังอินเดียจำนวนมากไม่ใช่เฉพาะของค่ายอาเมียร์ข่านแต่เรื่องนี้เขารู้จักกันแล้วแต่ในวันที่ต้องเดินทาง ต้องเดินทางจากบ้านเจ้าสาวไปเจ้าบ่าวเนี่ยเขาต้องปิดหน้าปิดตาคลุมหน้ามันมีการล้อเลียนด้วยนะว่า คลุมหน้าเราจะมองเห็นได้ยังไงอะไรประมาณนี้แล้วก็มีผู้หญิงมุสลิม <laughs> บอกอ่ะ อะไรนะเอาอะไรมาเสิร์ฟไม่รู้มันเป็นมุกตลกที่ตลกร้ายจริงๆนะครับคือหนังดราม่า comedy เนี่ยพี่โอมักจะเห็นสังเกตว่าเป็นตลกร้ายเสมอแต่เรื่องนี้มันไม่ถึงขั้น dark comedy นะครับไม่ได้ร้ายแบบโหดขนาดนั้นไม่ได้ตลกแบบ ตลกเสียดสีหรือตลกแล้วชวนสลดหดหู่ขนาดนั้นนะครับเป็นตลกที่ค่อนข้างทำให้เบิกบานถึงแม้ว่าประเด็นของเรื่องนี้จะแรงการคลุมถุงแล้วก็บังเอิญใส่เสื้อผ้าที่มันเหมือนกัน เหมือนกันแล้วการเบียดเสียดใน รถไฟของอินเดียไม่ใช่โรงรถ มันก็เกิดการแบบว่า สลับตัวกันได้แล้วเกิดจะรีบลงเนี่ยดึงมือผิดตัวนะครับทำให้เกิดเหตุ ผู้หญิงสองคนที่จะเป็นเจ้าสาวของคนละคนกันเนี่ยสลับตัวกันเพราะชุดที่เหมือนกัน ทีนี้ก็เป็นเรื่องเดือดร้อนเนี่ยฟังดูแล้วมันน่าสนุกมากๆเลยแล้วมันก็สนุกจริงๆนะครับเพราะผู้หญิงคนที่ติดไปอยู่บนรถไฟไม่ทันได้ลงเนี่ยเขาก็เคว้งเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงบ้านนอกบ้านนาเขามีความรู้เขามีความสามารถเขาเก่งในเรื่องงานบ้านงานเรือนนะครับแต่เขาไม่ได้มีความรู้ เรื่องภูมิศาสตร์ภูมิประเทศใดๆเขา ก็คือสิ่งที่ใช้ติดตัวเนี่ยมันใช้ไม่ได้ในการที่จะกลับไปหา ว่าสถานที่ที่ ควรจะไปตามสามีนั้นที่ไหนกลับบ้านก็กลับไม่ถูกนะครับคนนี้ก็เคว้งไป แต่คนนี้ผู้ชายที่อยู่บนรถไฟด้วยเนี่ยเขาอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันไม่ได้เกี่ยวข้องกันสิ่งที่ เชื่อมโยงกันคือคนนี้ที่สถานีลาพาธาเนี่ย ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ดีมากนี่แหละที่บอกว่าอาเมียร์ข่านอยากจะเล่นเองแต่ว่าให้เขาเล่นดีกว่านะครับอาเมียร์ข่านไม่ได้เล่นเรื่องนี้ผู้ชายคนนี้ มีความรับผิดชอบอยากจะตามหาผู้หญิงคนรักของตัวเองแล้วก็รับผิดชอบต่อผู้หญิงที่หยิบมาผิดด้วย แต่ผู้หญิงคนนี้มันเรื่องมันซับซ้อนอย่างนี้แหละมันไม่ใช่แค่นี่ไปตลกสลับคู่ตรงนี้นี่ไปสลับคู่ตรงนี้เหมือนอย่างเรื่องอื่นๆที่เขาสลับคู่กันไม่ใช่นะครับไม่ได้เกี่ยวเลยนี่ก็เรื่องหนึ่งนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งแตกต่างกันไปเป็นสองเรื่องด้วยซ้ำนี่ผู้หญิงที่ออกไปอยู่นี่ก็ไปเคว้งคว้างอยู่ข้างทางไปเจอคนจรจัดไปเจอแม่ค้าไปเจอโชคดีเรื่องนี้มันไม่ได้เป็น dark comedy มันค่อนข้างดูแล้วอิ่มนะครับก็ไปเจอคนดีๆอันนี้บอกได้เลยว่าดูแล้วสบายใจไม่ถึงขั้นสลดหดหู่แน่นอนนะครับแต่ตัวร้ายไอ้ผู้ชายคนนี้แหละเป็นตัวร้ายของเรื่องนี้พี่โอ spoil นิดเดียวเท่านั้นเอง ตัวร้ายคนนี้ มันแต่งงานเพื่อผลประโยชน์และผู้หญิงคนนี้ก็บังเอิญจำนนต่อโชคชะตาแต่ แต่ เมื่อตัวเองถูกฉุดลงจากรถไฟมาแล้วก็เลยคิดว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตเปลี่ยนไปแล้วก็เลยพยายามทำทุกวิถีทางไม่ให้กลับไปแต่งงานกับไอ้คนนี้ได้ นะในขณะที่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้รู้เรื่องด้วยของผู้หญิงคนนี้ก็พยายามรับผิดชอบทำทุกวิถีทางที่ให้ผู้หญิงคนนี้กลับไปยังครรลองไปตามประเพณีเหมือนเดิมมันสนุกมาก สนุกจนแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงถูกนะครับคือตัวละครทุกคนแสดงได้ดีหมดพระเอกคนนี้ก็ดีดี นางเอกคนนี้ก็เก่งคนนี้เป็นผู้หญิงที่ฉลาดหลักแหลมนะครับมีความรู้มีความสามารถแต่เนื่องจากมันเป็นประเพณีของอินเดียไง ต้องเชื่อแม่แม่บังคับให้แต่งงานทั้งที่ตัวเองอยากจะเรียนสูงๆนะครับแล้วผู้ชายคนนี้ก็เป็นผู้ชายอินเดียโบราณที่ เหมือนกับเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นหัวหน้าครอบครัวตบตีผู้หญิงได้ทำอะไรแบบว่า ใช้อำนาจบาตรใหญ่ส่วนผู้หญิงคนนี้ไม่มีความรู้อะไรเลยแต่ก็มีวิชางานบ้านมีวิชางานเรือนติดตัวพอที่จะเอาตัวรอดได้ถ้าจะต้องใช้ทักษะเหล่านี้มันก็คือมีทางรอดของเธอแล้วเธอก็รอมันก็เป็นคล้ายๆคังคุไบอะถ้าผู้ชายไม่กลับมารับหรือถ้าผู้หญิงที่ถูกผู้ชายทิ้งแล้วไม่มีวันที่จะกลับไปบ้านตัวเองได้อาจจะจำบ้านตัวเองได้แต่ว่าไม่กล้ากลับนะครับต้องอยู่บ้านสามีเท่านั้นต้องให้สามีเป็นคนมารับเท่านั้นเนี่ยมันหนังว่าด้วยประเพณีวัฒนธรรมของอินเดียและเรื่องราวล้าสมัยบางอย่างที่เขาอยากจะให้เกิดความเปลี่ยนแปลงและผู้หญิงคนนี้คือตัวแทนของความเปลี่ยนแปลง แล้วมันมีบทน่ารักบทหนึ่งมากๆเลยเหมือนจะเป็นตัวที่เหมือนจะเป็นตัวตลกหรือตัวไม่ดีแต่พี่โอชอบมากนะครับคือตัวตำรวจอยากจะให้ดูเอาไว้ชอบ <laughs> ไม่รู้ บรรยายยาวเกินไปแล้วคลิปนี้ก็สปอยไปพอสมควรนะครับอยากให้ดูจริงๆเรื่องนี้พี่โอให้10เต็ม คะแนนเฉลี่ยใน IMDb ได้อยู่ที่ 8.2 เต็ม 10 หนังอินเดียหายากมากนะครับที่จะมีคะแนนในอินเดียคะแนนใน IMDb สูงเกิน 8 เนี่ย ไปดูกันได้เลยครับฉายที่สุขุมวิทไอคอนและ พัทยาน่าจะอยู่จนถึงวัน พฤหัสบดีนี้เท่านั้นเพราะว่าสัปดาห์หน้าก็จะมีเรื่องใหม่แล้วก็สัปดาห์ต่อไปก็มีเรื่องใหม่อีกนะครับคนดูก็ไม่ได้มากพอที่น่าจะดึงโรงไว้ได้ก็ถ้าใครไม่ได้ดูในโรงภาพยนตร์ก็รอดู Netflix ก็แล้วกันถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับแล้วพบกันในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆขอบคุณบอลิวูดบางกอกเมเจอร์สุขุมวิทขอบคุณครับสวัสดีครับ